โอเคครับ FC พี่น้องทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เราส่งงานกันแล้วครับสำหรับ Mitsubishi Triton 12 นิ้วตู้ฟาดครับ สำหรับคันนี้ Power Amp 3 ตัวในระบบครับ ชุดโปรโมชั่น 29,900 บาทฮะ แผงหลัง 6644 นะฮะ นี่ครับ 4 นิ้วเรียงแผงหลัง 4 ดอกนะฮะ 6 นิ้ว 4 ดอกฮะ รวมกันเป็น 8 ดอกขับด้วย GT 460 ฮะ ภายใต้แบรนด์กาเทียนะฮะ แบรนด์เกาหลี แบรนด์เกาหลีฮะ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ Power Amp ตัวใหญ่ 2,500 วัตต์ GT 781 ฮะ ตัวเก่งของเราเลยฮะ สินค้ามีประกัน 1 ปีนะฮะสำหรับกาเทียนะฮะในทุกตัวนะฮะ ตัวใหญ่ขับ 12 นิ้ว YSK ในตู้ฟาด RGB นะครับ ควบคุมผ่านรีโมทนะฮะ นี่ครับ Power Amp ตัวนี้นะครับ A3 ขับ YSK ตัวนี้ฮะ 12 นิ้วนะครับ 180 แม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ นี่ฮะ โอเคเลยนะครับ จบไปสำหรับชุดหลังฮะ มาดูที่ GT 460 ตัวนี้ฮะ ทำหน้าที่ขับแผงประตูนะครับ เป็น 6844 นะฮะ ข้างหน้าเป็น 6 นะฮะสำหรับรุ่นนี้บอดี้รถจะกว้างตรงนี้นะฮะ เอามา 8 นิ้วใส่ตรงนี้ฮะ 4 นิ้ว 2 ดอกไว้หลังฮะ โอเคเลยนะครับ สวยๆ ไปอีกหนึ่งลำฮะ แผงประตูซ้ายขวานะฮะ ขับด้วย Power Amp ตัวนี้ฮะ A1 นะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงนะครับ ปรับแต่งด้วย preamp 7 band นะฮะ จาก YSK 789 ฮะ เครื่องเล่นเดิมนะ แถมบลูทูธหลังฟรีให้ด้วยนะฮะ งานสวยๆนะฮะ อีกหนึ่งลำฮะ มาดูด้านหน้ากันหน่อยฮะ ด้านหน้าก็เก็บงานเรียบร้อยแบบนี้ฮะ ทุกคันทุกคันนะฮะ มีสติกเกอร์นะฮะ ติด label ให้ด้วยนะครับ A1 A2 A3 เช็คง่ายๆ เวลาอะไรเสียนะครับ โอเคนะฮะ ขอบคุณ FC คันนี้มากๆครับ พี่น้องเรานะฮะ จังหวัดใกล้เคียงนี้เองนะครับ ชัยภูมิครับทำงานอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ขอบคุณมากๆเลยเดินทางไกลแต่ได้ของดีแน่นอนฮะ แผงประตูก็สวยงามเลยนะฮะ แดงดำเข้ากันกับภายในเลยทีเดียวนะฮะ โอเคสำหรับใครสนใจ inbox สอบถามได้ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยครับ คลิปนี้นะลาไปก่อนนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับชุดนี้สวยๆ อีกหนึ่งลำนะฮะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ